สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Together อีกครั้งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อชาวต่างชาติคนนี้เขาได้มาเที่ยวที่กรุงเทพ และวันนี้สถานที่ที่เขาไปก็คือตลาดธนบุรีมาร์เก็ต ซึ่งตลาดนี้นะคะ เขาบอกว่าจะอยู่ห่างจากใจกลางกรุงเทพไปประมาณ สามสิบ นาที และตอนนี้เขาจะเดินเล่นไปก่อน และชมบรรยากาศรอบๆตลาดว่ามีอะไรขายบ้าง จะมีทั้งอาหารทะเล ผลไม้และผัก แล้ววันนี้เขาบอกว่าเขาชวนเพื่อนมาด้วยอีกสองคนนะคะ เขาได้บอกว่าตลาดแห่งนี้เป็นตลาดที่ใหญ่อันดับหนึ่งของกรุงเทพเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแหล่งขายอาหารทะเลที่มีเยอะมาก มีทั้งกุ้ง แล้วก็สัตว์น้ำต่างๆ ที่นี่เขาบอกว่าจะดูสะอาดมาก ตลาดเป็นตลาดที่สะอาด แล้วอาหารก็จะดูสด อาหารทะเลก็จะใส่น้ำแข็งไว้ ทำให้ทุกอย่างดูสะอาดไปหมด แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวจากเลือดเลย แล้วก็จะมีคนคอยเติมน้ำแข็งอยู่ตลอดเวลาเพื่อความสดใหม่ตลอดที่นี่จะมีกุ้งแบบพร้อมทานด้วยนะคะ เขาบอกว่าจะย่างไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีอาหารทะเลมากมาย จะมีทั้งกุ้ง lobster ด้วยนะคะ แล้วก็หอย แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็ปูด้วย หอยนางรมก็มี แล้วกุ้งก็จะมีขนาดใหญ่ แล้วกุ้งกล่องนี้นะคะ ก็มีราคาแค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้น เขาบอกว่าที่ร้านจะย่างให้สดๆเลย ออกมาจากเตาเลย และพวกเขาก็ได้ลองซื้อกุ้งมาในราคา สองร้อย บาทนะคะ ในกล่องก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วย แล้วทั้งสามคนก็มานั่งลองกินกุ้งกัน เขาได้บอกว่าตอนนี้กุ้งร้อนและสดมาก เขาบอกว่าถ้าเป็นปลานะคะ จะต้องดูที่ตาปลาว่ามันสดไหม เขาบอกว่าเนื้อกุ้งตอนนี้สดมากๆ แล้วเขาก็จะลองจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วเขาก็ยังถ่ายให้ดูบรรยากาศของตลาดนะคะ จะมีทั้งกุ้งและปลาต่างๆมากมาย แล้วที่ตลาดจะมีโต๊ะอาหารให้ผู้คนมานั่งทานกันนะคะ แล้วก็จะมีปูสดๆ ถ้าใครสั่งเขาก็จะนึ่งให้เลย ซึ่งก็สะดวกมากๆ แล้วเขายังขอไปดูร้านทำหอยนางรมด้วย ก็จะมีของสดทำได้พร้อมทานขายมากมายนะคะพวกเพื่อนๆของเขาก็บอกว่าอยากกินหอยหวานดู ที่ประเทศไทยก็จะเรียกว่าหอยหวานนะคะ พวกเขาก็ซื้อกันหนึ่งกล่องในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเองนะคะ และพวกเขาก็มาลองกินโดยใช้ไม้จิ้มดึงหอยออกมา แล้วเขาก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เมื่อได้ลองกินแล้วเขาบอกว่าหอยก็มีรสชาติดี เขาลองกินบอกว่ามันอร่อยมากและมีความหนึบหนับ มันจะอร่อยมากถ้ามีเบียร์กินด้วย แล้วเขาก็นั่งกินกันอย่างอร็ดอร่อยนะคะ เมื่อกินเสร็จแล้วเขาก็พาไปดูกุ้งที่ใส่ออกซิเจนอยู่ กุ้งก็ยังว่ายน้ำอยู่ทำให้ไม่ตาย และเวลามาทำอาหารก็จะมีความสดตลอด เขาก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเจอแมงดาด้วยนะคะ แล้วก็มีหอย แล้วก็ยังมีคุยเล่นกับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดด้วยเขาก็ยังได้บอกว่าเราจะสามารถเลือกอาหารตามราคาที่เราต้องการได้ เขายังบอกอีกว่าอาหารทะเลทุกอย่างจะต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด และต่อมานะคะ เขาได้มาที่ร้านขนมจีนปู แล้วเขาก็ลองสั่งมาหนึ่งจาน เพื่อจะมาลองกินกันนะคะ ในจานก็จะมีขนมจีน มีผักเคียงต่างๆ แล้วก็จะมีน้ำขนมจีน ซึ่งเขาได้บอกว่าดูแล้วก็น่าจะเผ็ดแน่นอนนะคะ แล้วเขาก็จะชิมให้ดู เขาบอกว่า น้ำขนมจีนมีความเข้มข้นมาก แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่ามันอร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลย แล้วเขาก็มาถ่ายบรรยากาศในตลาดให้ดู เขาก็ไปเจอเพื่อนๆของเขาได้สั่งข้าวหมูแดงหมูกรอบมากินกันนะคะ แล้วที่นี่นะคะก็ยังมีปลาเผาแล้วมีปลาดุกย่าง เขาก็ได้ซื้อปลาดุกย่างมาไม้ละหกสิบบาท เขาบอกว่าไม่ได้กินมานานแล้วก็เลยมาซื้อกินดู เพื่อนๆดูวิดีโอนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นของคนที่ได้ดูวิดีโอนี้นะคะ คอมเมนต์แรกนะคะได้บอกว่าฉันชอบวิดีโอของคุณมาก และอาหารทะเลก็น่ากินมากเลยค่ะ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้บอกว่าฉันดูวิดีโอนี้แล้วหิวมากๆเลยค่ะ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้บอกว่าเอาขนมจีนปูกับปลาดุกย่างมาให้ฉันกินหน่อยสิส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้บอกว่าฉันไปตลาดสดธนบุรีนี้บ่อยมากจริงๆ แล้วก็ยังมีอาหารมิชลินชื่อดังที่แนะนำมากมาย แล้วฉันก็ไปเดินตลาดนี้บ่อยมาก ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้บอกว่าฉันชอบคลิปวิดีโอนี้มาก ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าฉันก็ไปตลาดนี้มาแล้วกับสามี มีอาหารให้เลือกกินอย่างมากมาย จนเลือกไม่ถูก แล้วอาหารก็สดและมีคุณภาพมากส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าขอให้มีความสุขมากๆ ฉันดูแล้วหิวมากๆเลย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าเราชอบรีวิวนี้ เราอยากรู้ราคาของอาหารที่ตลาด ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าคุณทำให้ผมหิวเลย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่ามันน่าอร่อยมาก ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าฉันชอบกินปูแล้วอยากกินแกงเขียวหวาน ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่ากุ้งลายเสือที่นี่ตัวใหญ่มาก ฉันชอบอาหารทะเลที่นี่ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าตลาดสดธนบุรีเป็นตลาดที่ใหญ่มาก และอาจจะเป็นตลาดที่ดีที่สุดในฝั่งตะวันตกของประเทศ คุณก็จะสามารถหาอาหารยอดนิยมข้างทางได้ที่นี่ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่ายังไม่เคยไปตลาดที่นี่แต่อนาคตจะไปแน่นอน เพราะอาหารน่ากินมาก ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าขอให้มีความสุขในการกินนะคะ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าทานให้อร่อยนะคะ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าตลาดนี้อยู่ที่ไหนในกรุงเทพ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็บอกว่าเป็นสุดยอดตลาดที่นี่อาหารอร่อยมากและขนมไข่เต่าก็อร่อยมากๆค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Thailand Together ของเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ